นี่ได้มาแล้วเซตโอ้กว่าจะฟาร์มถึง 22 ฟาร์มยั่งนานรับเลยได้ของรางวัลมาแล้วโอ้ ตัวที่โปรดปรานที่สุดใน Tower Battle เซตได้มาแล้วก็ใส่เลยนี่แม่สมัยผมเล่น Tower Battle นี่เซตนี่เป็นตัวโปรดผมเลยนะเนี่ยเป็นตัวที่ชอบใช้มากๆเพราะอะไรเหรอเพราะมันโกงพูดแล้วก็ไปอวดเพื่อนดีกว่า
แบกหน่อย
ได้เลยเดี๋ยวพี่แบกเองไอ้น้องมาแล้วมาแล้วมาอวดแล้วมาอวดเอ้ยไม่ใช่มาแบกแล้วมาแบกแล้ว
โอ้
Nightmare ใช่ปะเอ้ยมีเซตแล้วมันก็ต้อง
ยับ
Nightmare ดิโถถามอยู่ได้บอกตัวเองไงเอ้ยเก้าอี้แมนเหรอโอ้เชียแมนอะมาแบ่งปันกันแม่มีลูกอม2
เอ้ย
เม็ดตกตามทางด้วยอะน่าเก็บกินจังเลยอะโอ้
ไหนวะลูกอม
นี่ไง MMM อ๋อมันหลุดอีกแล้วมันไม่ตายอะ มันไม่ตายไม่สงสัยต้อง
โอ้ชิต
ส่งกระสุนบลูทูธไปปิ้ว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 เดี๋ยวก็โดนมันเอง
ปูได้รถด้วยโคตรตึง
โอ้ย โอ้ยถ้าเลื่อนรถเนี่ยแปลกโอ้ยลาวาอย่าไปกลัวตอมสคริปต์เลยเชื่อเราเพราะว่านะเทพกำลังมาแล้วไงล่ะ
เฮ้ย เจ็ด เฮ้ยเทพมาแล้ว
นี่วางเลยได้เสร็จแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนไหนอยากเห็น tower อยากเห็น tower ขอดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นว้าวว้าวว้าว
ไม่เกิดวะไม่เกิดขึ้นนานจังเลยวะ
อ๋อเดียวเกิดแล้วเกิดแล้วเฮ้ย
อู้ อู้โคตรเท่ดูดิ
โอ้ยโคตรเหมือน Tower Battle เลยแปลก
ว้าว ฟาร์มโคตรเท่เลยดูดิอู้
อุ้ยฟาร์มเท่จังเลยไม่ใช่ให้มาดูเซตให้มาดูเซต
อู้ อู้ตัวเฮียอะไรเนี่ยยีน่าเกลียดยีน่าเกลียดไปดีกว่า
อ้าวล่าสุดไปบูบี้เซตซะแล้ว
ยิงมัน
จิ้ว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 
ปิ้ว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 โอ้โหตายอย่างไวโอ้โหตายหมดแมปเลย
โอ้โอ้โอ้แรงจังเลยอ่ะโอ้แรงจังเลย
โอ้ โหตายหมดแมปเลย
โอ้โอ้
อุ้ย โหดจริง
โอ้
อุ้ยตายหมดแมปเลย
โอ้ทำไมรู้สึกมันขับช้าจังเลยอ่ะคิดไปเองแหละโอ้ยตายหมกแบบเลยวู วู
เฮีย
เหลือ3ตัววู
โอ้โหโหดกว่า Golden Set อีก
โอ้โหโหดกว่าฮะมันโหดกว่า Golden Set ได้ไงวะเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยเกิดใหม่ได้ด้วย
เกิดไวมากเลย
ว้าว
ไม่คิดจะมีท่าแอนิเมชันล้อหน่อยวะ
นั่นดิมันดูแข็งทื่อมาก
ไอ้เหี้ย สมกับเป็น
มันดูแข็งทื่อมาก
Tower Battle สมกับเป็น Tower Battle จริงๆ
<laughs> ดูดิเฮ้ยแต่เซตเกิดไวมากเลยอะเกิด45วิอะเรื่องความเร็วอย่างน้อยเซตก็เกิดค่อนข้างไวอะถือว่าให้อภัยปิ้ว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 ค่อยๆยิงไป
นะครับ แต่ตอนเนี้ย ชิบหายแล้วไง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหเสกมางี้โอ้โห
โอ้โห โอ้เรียบร้อย
สวยไม่ตายด้วยเลือดเหลือ 4อุ้ยอยู่ดีๆเซตมาจากไหนอีกคันนะรถด้วยอะตอม
เรียบร้อย
อะตออ้าว สวยเกิดไม่ทัน เบอร์ โอ้ยหมาติดคอ
เฮ้ย
จะว่าไปแล้วเซตเขาก็ให้ skin GTA มาด้วยนะแต่น่าเสียดายไม่มี Pink Set ใน Tower Battle นะอันนั้น skin โคตรตำนานเลยโคตรอยากได้ แต่ถ้ามีในเกมนี้อะนะก็เหมาะกับร้าน Emiko Shop ร้านขายเพชร Anime Defender ราคาถูก เริ่มต้นเพียง 10 บาทเท่านั้น ถูกปุยมุ้ย และยังมีกด game pass rate 6ด้วยนะ เดี๋ยวก่อน ไม่ได้มีเพียงเท่านั้นแต่ยังมี map อื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็น Skibidi Tower Defense Baseball แถมตอนนี้มีให้กด game pass Adaptive Trip แล้วนะ และ map ต่างๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะ
The best เข้าใจไหมไอ้พวกซอมบี้ไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะได้ไม่ได้ครึ่งเท่า Skibidi หรอก
Skibidi โอ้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 ผีไก่ผีไก่ยาดาไลก้าโอ้โอ้โหท่านั่งใช่ด้วย โคตรน่ากลัวผีไก่เก๋
โอ้ย skip เลยพี่
ได้ครับอะไรคือ skip นะ Skibidi หรือเปล่าโอ้ย tower ตายแล้วอ่ะมันเป็นสีเหลืองอ่ะอย่างนี้ต้องขายทิ้งแล้วว่า
เอ้ยเดี๋ยวกูขายด้วยดีกว่า
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเราเล่นได้แต่อะตอมกดขายที่ซวยเลย
อุ้ย tower ฟาร์มแม่งก็เป็นสีเหลืองดีกว่าขายแบบ
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยลอง skin GDA บ้างแล้วกันตอนนี้อยากลอง skin original มากกว่าส่วนตัวชอบ original มากยกเว้นร่างแรกร่างแรกมันดูเหมือนรูปปั้นเดินได้ฟาร์มถึงไหนดีอะหมดนี่ตาหนึ่งได้500กว่าเองโอ้น้อยน้อยน้อย
Yes sir เออ
nerf nerf
เออ
โอ้ต้องบอกว่า bug ไม่ใช่เหรอโอ้แต่เซตเวลต่อไปมัน มันเน้นแค่อึด
อุ้ย จริง
อย่าเรื่องมาก up ไปเถอะเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องดูดฝุ่นแป๊บนึง
เอ้ยมีด้วยวะ
ฟังชัดๆ เซต tdx มันยิงช้าจังอะมันยิงกิ้ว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 อะ Tower Battle มันยิง ตั้งแต่เวลแรกเลยนะ What เขาแอบ nerf ไปเนี่ย
ไม่เหมือนกันเลย
อ้าวชื่อเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันแต่ damage เหมือนจะไม่เหมือนกันนะเอ้ยเห็นไหมนี่เห็นไหมมีเซตก็เลยเล่นง่ายเลย skip ดีกว่า
จริงจริง
โอ้ง่ายจังเลยลาวามันจะเดินมาถึงอยู่แล้วเนี่ย
พี่ ถือว่าสองคันนี้ไม่กำลังจะหายไปในพริบตา
มันใช่มันกำลังจะหายไปในพริบตา
<laughs>
แค่ลาวาสองตัวนี้ก็เก็บแล้วเออ
เชี่ย โอ้โหเรียบร้อยไอ้ห่าเอ้ย
หมดเลย เหลือตัวหนึ่งด้วยตัวละ skip ดีป้าตอมหุยเวลต่อไป10,000แพงจังวะอุ้ยเซช่วยด้วยเซช่วยด้วยเซช่วยด้วย
โอ้ เออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวย
ยิงมันยิงมันยิงมันค่อยๆยิงไปตึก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 ้ตึกโอ้แพ้แน่เลยเรา
โอ้ย โอ อ้าว
โอ้ โห
<laughs>
เฮ้เฮ้แพ้ขาดเลย โอ้เห็นว่าดีขึ้นเยอะเลยจิตลิศโคตรเก่งเลยแม่เซตเอามาทำไมวะต้นเกมทิ้งไป
เออเซ็ตแม่งตัวปัญญาอ่อนนี่เหี้ยไม่ต้องไปฟาร์มกันหน่อยไอ้สัตว์
เนี่ยเห็นถังขยะไหมจับโยนเลยมันไม่ใช่การรีวิวเซตแล้วมันคือการเรือนแล้วรีวิวการเรือนเนี่ยอย่างงี้ต้องเรียกเซตนะเนี่ยมันเลือดเยอะต้องเรียกเซตนะเนี่ยโอ้ยอยากวางเซตอยากวางเซตโอ้ชีวิตนี้ขาดเซตไปแล้วรู้สึกดราม่าเศร้าโอ้ไม่มีแรงกินโอ้บาม่าอดกินละ
โอ้ ฮะ
โอ้ฮะอะไรวะ ไปกินหมูปิ้งต่อดีกว่า
มาม่าอดกิน
วางเซตแล้วอู้มาแทนรถ
โอ้ มาแล้ว
โอเคงั้นเราฝากเซตช่วยยิงหน่อยติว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 คลินว่ะคลินเวลหนึ่งมากอ่ะไอเวลศูนย์กับเวลหนึ่งนี่มันอะไรอ่ะมันเหมือนดินน้ำมันเคลื่อนที่ได้อ่ะ
มีน้ำมัน
ดินน้ำมันเคลื่อนที่ได้อ่ะเศร้าร้องไห้เฮ้ยดีไอเซตเวลสองมาแล้วโอ้เซตเวอร์ชันล่างแขนพิการอ่ะมีแขนข้างเดียว
อุ้ย เย็ดไม่เท่ว่ะ
<laughs> นี่ร่างนี้โคตรชอบอ่ะสมัยก่อนคือชอบร่างนี้มาก เวอร์ชันพิการ <laughs> อุ้ยไลนิ่งมาสวยละอะตอมไลนิ่งมา
โอ้เอาอีเหี้ยไม่ทันละเว้ย
สวยแพ้แล้วแพ้แล้ว แพ้แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เราเป็นรีวิวทำหมดธรรมดาก่อนไหมนี่ไงเวลสามออกมาแล้วโอ้
วาย
กลายเป็น เซตเวอร์ชันสมบูรณ์แบบที่ไม่พิการแล้วก็เลือก1,750ถามว่าดีไหมไม่รู้เอาแล้วจังหวะนี้ศึกเซตเวลสามปะทะกองทัพซอมบี้ใครจะชนะโอ้โหยิงกราดตึ๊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 ดเจ้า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 
เฮ้ย โคตรกากเลย
โอ้เซตตูนี่เวลสี่เป็นนี่แล้วเป็น
แม่งไม่รู้
skin ใน Tower Battle เวลตันโคตรสวยอ่ะแต่เก่งไหม
แต่ว่าไปเทอร์เวลตัน
ใช่ใช่เนี่ย
เวลตันมันไม่ใช่สีดำเหรอ
สีดำเป็นเวลตันสมัยก่อนส่วนปัจจุบันเวลตันเป็นสีเทามาเปลี่ยนโมเดลน่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ tdx ก็เลยเอาเวลตันทั้งสองแบบมารวมกันจบง่ายดีเฮ้ยแต่
ก็เพิ่งรู้
DPS มันก็ใช้ได้อยู่นะตอนนี้350แล้วอะแล้วก็เลือด5,000น่าสนอยู่โอ้ยเลือดเหลือ2,000 แล้วโอ้ยตายยังเขียดโอ้ย
ตายเนี่ย เอ้ย เอาอีกชิบหายแล้วไง
มันเก่งจริงไหมเนี่ยอะตอมถ้าส้มอยู่ด้านหลังนี้ทำไง
ยัดแม่งเลยสัส
ไม่นายใช้ผิดวิธีมันต้องอย่างนี้ ใช่อย่างนั้นแหละอุ้ยเซตยังรอดอยู่เซตยังรอดอยู่เลือดเหลือ100 เรียบร้อยเราอัพเซตเวลตันแล้วรอบนี้เลือดบืดดึง DPS โดดมา2,500เลยเนาะมันต้องเก่งแล้วแหละถ้ามันยังง่อยอยู่แล้วก็กูจะเอาเซตโยนลงถังขยะของจริงนี่มาแล้วโอ้เอาแล้วเซตเวลตันมาแล้วดูซิเวลตันจะเก่งตามสมชื่อที่คนอื่นเขากล่าวหรือเปล่ายิงมันเลยเฮ้ยดูซิเห็นไหมเห็นไหมมันช่วยยิงแรงขึ้นเยอะเลยยิงแรงขึ้นเยอะเลยเฮ้ยสเกลลอยไปแล้วโอ้ ไม่รู้ว่าจะบรรยายไงดี ให้ภาพมันเล่าแล้วกัน
เออไอ้แม่กูได้เซตละ
อุ้ย
ไม่รู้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 
อู้ อู้เซตนายชุบทองด้วยเหรอเพื่อน
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> โอ้อยู่ดีๆก็รู้สึกเคลียร์ง่ายขึ้นมาทันทีเมื่อมี golden เซตไปรีบเคลียร์รีบจบรีบแยกย้ายไม่ golden ไม่
ตายตายตาย
มันเข้าไปแล้ว
อ่า
ตายอย่างมีเกียรติ
แกมันไรประโยชน์
<laughs> กวาดมันเลยกวาดมันเลยเร็วโชว์สง่างามเซตโนหนึ่งเลยแม่ตอนอยู่ใน Tower Battle เก่งๆทำไมอยู่เกมนี้มันดู
เออ เกมรถมาหน่อย
ก็เก่งแหละว้า
เอามาแล้วเหรอ
วเพลงสุดแสนน่าคิดถึงตายซะ
ถามจริงมึงได้รีวิวเซตบ้างมันอะ
ไม่โอเคข้อสรุปคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าเซตนั้นโคตรเก่ง